ช่วงนี้โปรยุ่งอยู่กับการที่ต้องเข้าอบรมนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาอัปเดตเรื่องแมวเลย และฝนก็ตกเยอะมากๆเลยค่ะช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ปล่อยน้องออกไปเดินเล่น พอกลับมาจากอบรมถึงบ้านนะคะ ชาลีก็รีบจองตัวทันทีเลยค่ะ จะบอกว่ายุ่งที่ต้องไปอบรมทุกวันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ ที่ยุ่งก็เพราะว่าต้องเตรียมตัวเกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่เราไม่เก่งค่ะ ก็เลยต้อง translate เยอะมากแปลภาษาอะไรที่เราไม่รู้เราก็ต้องเรียนรู้เอาเองนะคะ เพื่อความเข้าใจเมื่อต้องไปอบรม เพื่อที่เวลาเข้าอบรมจะได้ไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องประหม่ามากนะคะ วันนี้โปรต้องออกไป present เกี่ยวกับ temporary contract กับเพื่อนๆในห้องอบรมด้วยตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะ พอกลับมาถึงบ้านก็คิดถึงน้องแมวมาก แล้วก็รู้แล้วค่ะว่าทำไมชาลีถึงกลัวมนุษย์ แล้วก็ไม่ยอมให้มนุษย์เข้าใกล้ เพราะว่าจริงๆแล้วชาลีอาจจะได้ DNA จากโปรไปค่ะ เป็นโรคกลัวสังคมนะคะ พออยู่ที่บ้านเยอะๆ แล้วก็ออกไปเข้าสังคม มันรู้สึกประหม่าแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจค่ะ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นกับ panic นะคะ เมื่อก่อนโปรเป็นคนที่กลัวคนต่างชาติมากค่ะ แต่ว่าวันนี้ดันมีแฟนเป็นคนต่างชาติซะได้